สวัสดีจ้า สวัสดีชาวราศีธาตุไฟ วันนี้พบกับส้มมะกับช่อง YouTube Somma Taro เปิดไพ่ทายดวงความรักเน้นๆ ย้ำเน้นๆ เฉพาะความรักชาวราศีธาตุไฟนะคะ ประจำเดือนกันยายน 2563 วันนี้เหมือนแม่หมอเป็นเหมือนเป็นไบโพล่านะ <laughs> ผีบ้าผีบอนะช่วงนี้อ่ะเปิดไพ่ทายดวงความรักสำหรับชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ และราศีธนูประจำเดือนกันยายน 2563 ย้ำอีกครั้งอย่าลืมกด Subscribe กดแชร์กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วย ใครแชร์แล้วขอให้สมหวังในความรัก คิดสิ่งใดรักใครชอบใครก็ให้สมปรารถนานะจ๊ะ ดวงนี้เป็นดวงโดยรวมเนอะดวงโดยรวมหมายความว่าเราจะไม่ยึดถือยึดติดว่ามันเป็นดวงของเรานะ เพราะมันคือดวงโดยรวมนะ จนกว่าเราจะได้มาเปิดไพ่ทายดวงด้วยกัน ช่วงนี้เนี่ย ส้มมาพยากรณ์ก็จะมีโปรโควิดดูดวงความรัก 5 คำถาม 99 บาท ทักแชทมาแล้วก็โอนเงิน 99 บาท ส่งชื่อจริงนามสกุลจริงวันเดือนปีเกิดของคุณกับคนรักเข้ามาแล้วก็ถามคำถามมาเป็นข้อๆที่คุณอยากทราบอยากรู้นะจ๊ะให้ชัดเจน แค่นั้นแหละ 5 คำถาม 99 บาท ส้มมะพยากรณ์ Facebook อะ ช่อง Facebook ส้มมะพยากรณ์นะ แต่ก่อนอื่นต้อง Subscribe ช่อง Somma Taro ก่อน ก่อนอื่นก็ต้องกดแชร์ด้วยนะจ๊ะ แต่ถ้าท่านไหนไม่อยากดูดวงความรักเนี่ย อยากจะเปิดพื้นดวงก็ 259 บาท ราคากันเอง ราคาโควิดนะ <coughs> คือก็ดูดวงช่วยเหลือเกื้อกูลกันไปอยากให้คำปรึกษา ส่วนมากคนดูดวงก็อยากรู้ในเรื่องที่ตัวเองไม่สบายใจใช่ไหมล่ะ ส่วนมากอะ ก็ราคานี้แหละ เปิดพื้นดวง 259 บาทก่อน 3 ทุ่มนะจ๊ะ ต่อไปชาวราศีเมษ ชาวราศีเมษประจำเดือนกันยายน 2 ถ้วย The Lover King of Pentacles แสดงความยินดีกับคนที่มีคู่อยู่แล้วนะจ๊ะ ถ้าไม่มีเรื่องชู้สาวเข้ามาเกี่ยวข้องนอกนั้นถือว่า perfect คนมีคู่ชาวราศีเมษเกิดความพึงพอใจซึ่งกันและกัน และเดือนกันยายนนี้หลายคู่จะมีเซอร์ไพรส์จากแฟนหรือคนรัก ได้เงินได้ของมีค่าจากคนรัก คนที่คิดคาดหวังว่าจะได้แต่งงานจะได้แต่งงานสำเร็จสมหวังดังใจ ขอแสดงความยินดีล่วงหน้าสำหรับชาวราศีเมษที่มีคู่อยู่แล้ว คือไพ่ The Lover นะมันเป็นไพ่ความรักมันเป็นไพ่ราคะนะเติมเต็มในเรื่องของเพศสัมพันธ์ให้กันสักหน่อยราศีเมษเป็นความเร่าร้อนนะจ๊ะต้องแซ่บต้องเด็ดดวงตลอดเวลาคือส้มมาไม่ได้ลามกนะแล้วส้มมาก็ไม่ได้ทะลึ่งด้วยแต่เรื่องเพศสัมพันธ์น่ะมันเป็นสิ่งหนึ่งนะที่จะทำให้ความรักของคุณรู้สึกว่า มันซาบซ่านอยู่ตลอดเวลาหรืออะไรอย่างเงี้ยทำให้มันเกิดความพึงพอใจซึ่งกันและกันเกิดแรงปรารถนาระหว่างกันหรืออะไรอย่างเงี้ยอยากได้อะไรอะอ้อนเลยอ้อนเลยคนมีคู่นะอ้อนเลยจ้ะอ้อนเลยจ้ะเดือนนี้จะมีสายเปย์นะไม่รู้ว่าคุณเปย์แฟนหรือแฟนเปย์คุณแต่ถ้าแฟนเปย์คุณก็อย่าลืมส้มมะนะโดยรวมถือว่าดีไม่มีปัญหาหรอก ยกเว้นว่าบางคู่บางกรณีที่มันมีปัญหาลักซ้อนอะไรยังไงก็เคลียร์กันให้ดีละกันเอาที่เราสบายใจนะแต่ดวงมันไม่ได้ว่าเลิกอะนะดวงไม่ได้มีปัญหาดวงไม่ได้ทะเลาะดวงไม่ได้เลิกกันก็สบายใจได้นะ ส่วนคนที่ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็ มันจะเกิดความพึงพอใจระหว่างกันเกิดขึ้นคนที่ตามตื้อมานานตามจีบมานานอะถ้าคุณแสดงให้เขาเห็นแล้วว่าคุณรักเขาจริงๆคุณหนักแน่นคุณมั่นคงคุณมีเขาคนเดียวตามจีบเขาคนเดียวตามตื้อเขาคนเดียวแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นตั้งใจท้ายที่สุดจะเกิดความพึงพอใจซึ่งกันและกันเพราะฉะนั้นก็ขอแสดงความยินดีกับชาวราศีเมษที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนอยู่ณขณะนี้เดือนกันยายนนี้จะมีข่าวดีเข้ามาอาจจะได้มีคอมมิตเมนต์หรืออาจจะได้มีสถานะที่ชัดเจนสักทีหนึ่งนะจ๊ะ ส่วนชาวราศีเมษที่ยังเป็นโสด จะได้แฟนเป็นเศรษฐี จะได้แฟนรวย จะได้แฟนเป็นนักธุรกิจเป็นนักลงทุนหรือหลายๆคนจะได้แฟนเป็นชาวต่างชาติที่รวยเพราะว่าไพ่ราชาถือเหรียญเนี่ยเป็นไพ่อภิมหาเศรษฐีเป็นไพ่แห่งความร่ำรวย เจอกันแล้ว spark เลยเจอกันแล้วมันเหมือนแบบ มันเหมือนเป็นอะไรไม่รู้เคมีตรงกันหัวใจพองโตใจเต้นตุบตับตุบตับสองถ้วย เกิดความพึงพอใจซึ่งกันและกันเจอแล้วอยากจะเข้าไปกอดไปรัดไปฟัดไปเหวี่ยงอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้น ชาวราศีเมษที่เป็นโสด ถือว่าดีนะเดือนนี้ถือว่าดีมากหรือหลายๆคนนะได้ไปร่วมงานกันมีผลประโยชน์อะไรร่วมกันทำไปทำมาร่วมกันไปร่วมกันมาเอ๊ะ เกิดความรักระหว่างกันขึ้นมาหรืออะไรอย่างเงี้ยลองดูแล้วกันนะแต่ The Lover ติงนิดนึงความรักความใคร่นะมันเป็นเรื่องปกติแต่บางทีก็อย่างง่ายเกินไปละกันอย่าให้มันเร่าร้อนมากนะคนโสดอย่ามือไวใจเร็วอย่าใจง่ายนะแค่นั้นแหละนะโดยเฉพาะคุณผู้หญิง ส่วนคนโสดที่ มีคนอื่นๆเข้ามาจริงๆแล้วอะอย่างที่บอกอะคนรวยบางทีก็อาจจะมีบ้านเล็กบ้านน้อยอยู่แล้วหรือเปล่าเพราะฉะนั้นนะดูให้ดีๆแล้วกันนะถ้าไม่มีปัญหารักสามเศร้าเข้ามาเกี่ยวข้องชาวราศีเมษไม่ว่าจะมีคู่แล้วแต่งงานแล้วหรือว่าไม่ชัดเจนหรือว่าโสดค่อนข้างที่จะดี เลิศ เดือนนี้เป็นเดือนที่ดีสำหรับชาวราศีเมษในเรื่องของความรักต่อไปเป็นชาวราศีสิงห์ ชาวราศีสิงห์ The Sun ขึ้น สำหรับใครที่อยากมีบุตรมีบุตรสำเร็จสมหวังดังใจใครที่อยากท้องจะได้ท้องใครที่อยากมีลูกจะได้ลูกนะจ๊ะราชาไม้เท้า6ดาบแล้วก็ The Sun The Sun เนี่ยเป็นไพ่รักแท้ใครที่เจอคู่แท้แล้วคนนี้แหละตัวจริง แต่เวลามันจะช่วยเยียวยาทุกๆสิ่งนะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆเรียนรู้มันอาจจะมีอีกหลายๆมุมมันอาจจะมีอีกหลายๆด้านที่เราจะต้องเรียนรู้ซึ่งกันและกัน ส่วนนิสัยเนี่ย สำหรับคุณผู้ชายความเป็นผู้นำในตัวคุณการเป็นหัวหน้าครอบครัวของคุณการขยันเอาการเอางานของคุณอันนี้คือสิ่งที่ดีแต่เรื่องบางเรื่องคุณก็จะมีความเป็นผู้นำมากเกินไปให้รับฟังความคิดเห็นของอีกฝ่ายหนึ่งด้วยเช่นกันส่วนคุณผู้หญิงเนี่ยบางครั้งจะเป็นผู้ตามตลอดก็ไม่ได้คุณก็ต้องเป็นผู้นำทางความคิดบ้างบางเวลานอกนั้นนะไม่มีปัญหาอะไร หลายๆคู่ต่อให้แต่งงานกันแล้วรู้จักกันมานานแล้วแต่ก็ยังมีเรื่องที่จะต้องปรับตัวเข้าหากันอีกอยู่ดีแล้วหลายๆคู่ ที่มีปัญหากันอยู่ เวลาจะเยียวยาทุกๆสิ่งทุกๆอย่างจะเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นหลายๆคนที่ทะเลาะกันมาก่อนหน้านี้เดี๋ยวก็กลับมาคืนดีกันไม่มีปัญหาหรอกสำหรับชาวราศีสิงห์ และ คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ขอให้มุ่งมั่นขอให้กระตือรือร้นมากกว่านี้ทำให้เขาเห็นไปเลยว่าเฮ้ยจริงจังนะเว้ยจริงจังจีบจริงทำจริงพูดจริงกระตือรือร้นแล้วจะสำเร็จนะแค่นั้นแหละไม่มีปัญหาแต่สำหรับคนโสดช่วงนี้เนี่ยมีเกณฑ์จะได้เจอคู่ที่เด็กกว่าแต่ถ้าไม่ใช่คู่ที่เด็กกว่าก็จะไปเจอประเภทที่ว่าแม่ม่ายลูกติดพ่อม่ายลูกติดประมาณนี้แล้วอาจจะมีในเรื่องของความ ยังไงดีล่ะเจอคนที่เขามีลักษณะความเป็นผู้นำอะสูงสามารถเป็นผู้นำทางความคิดของคุณได้แต่ข้อเสียของมันก็คืออะไรรู้ไหม คนราศีสิงห์อะสิงห์ก็เป็นเจ้าป่าคุณก็มีความเป็นผู้นำสูง คู่ของคุณก็มีความเป็นผู้นำสูงต่างคนต่างนำอะถ้าเป็นในลักษณะจับมือไว้แล้วเดินไปพร้อมกันไม่มีใครนำไม่มีใครตามอันนั้นน่ะดีอันนี้ใช้ได้สำหรับทั้งคนโสดใช้ได้สำหรับคนที่มีคู่เพราะฉะนั้นเนี่ยเสือสองตัวมันอยู่ถ้ำเดียวกันน่ะมันลำบากเพราะฉะนั้นเนี่ยจำเป็นต้องปรับตัวเข้าหากันแต่โดยรวมแล้วไม่มีปัญหาอะไร เรื่องความรัก ไม่ว่าจะแต่งงานแล้ว ไม่ว่าจะไม่ชัดเจน หรือไม่ว่าจะโสด สำหรับชาวราศีสิงห์ ให้มันค่อยๆเป็น ค่อยๆไป แล้วท้ายที่สุด คุณที่คนเจออยู่ตอนนี้ หรือคนที่คุณกำลังจะเจอสำหรับคนโสด คนคนนี้แหละ คือคนที่เป็นคู่แท้ของคุณ แฟนของคุณน่ะ บางครั้งอ่ะ เขาต้องการการยอมรับจากคุณ เพราะว่าในวัยเด็กเขาอาจจะเป็นเด็กกำพร้า หรือพ่อแม่แยกทางกัน หรือเป็นคนที่มีปัญหาครอบครัวมาก่อน ดังนั้นเขาต้องการการเติมเต็ม เขาต้องการความอบอุ่นจากคุณนะจ๊ะ อันนี้คือทริคสำหรับชาวราศีสิงห์เนาะ ต่อไปชาวราศีธนู ชาวราศีธนู10ถ้วย อยากมีบุตรมีได้ไม่มีปัญหา เพราะว่าไพ่10ถ้วยเนี่ยมีคุณพ่อคุณแม่และมีลูกวิ่งเล่นอยู่ที่สนามหญ้านะจ๊ะ อ่ะคู่ไหนไม่เคยสะกิดกันเลยก็ต้องสะกิดกันสักหน่อยนะ ทำกันบ้านหน่อยนะจ๊ะ สำหรับชาวราศีธนูที่มีคู่เนี่ยจะมาเป็นฤาษีนิ่งใบ้ไม่ได้นะ เพราะไพ่ฤาษีขึ้นแหมจะมาสวดมนต์ไหว้พระอย่างเดียวไม่ได้ คือชาวราศีธาตุไฟความรักมันต้องเร่าร้อน คนราศีธนูที่มีคู่ทำการบ้านหน่อยนะจ๊ะ โดยเฉพาะคนที่อยากมีลูก เดือนนี้ติดบุตรติดลูกสำเร็จสมหวังดังใจแล้วมาแบบไม่คาดฝันมาแบบไม่ทันตั้งตัว ส่วนใครที่ไม่อยากมีก็กินยาคุมกำเนิดไว้แค่นั้นแหละนะ นอกนั้นก็ไม่มีปัญหาอะไรอ่ะ คนมีคู่อยู่กันแบบเพื่อนไปแล้วอ่ะ อยู่ด้วยความรัก อยู่ด้วยความเข้าใจซึ่งกันและกันนะ แล้วที่สำคัญเนี่ย คนราศีธนูอ่ะ โชคดีอย่างหนึ่งที่ว่าจะได้แฟนที่ดี แล้วจะได้คนที่มีเหตุผลนะ อันนี้คือสิ่งที่ดี แต่บางคู่บางกรณีสำหรับชาวราศีธนูเดือนกันยายนเนี่ยจะมีความทะลึ่ง จะมีความทะลึ่ง อยากบริหารเสน่ห์ อยากจะลองอ่อยลองนั่นลองนี่ ระวังเนอะ ระวังเนอะ อ่อยได้นะ แต่ระวังแฟนของคุณจะหึงจะหวงจะจับได้ ระมัดระวังถ้าไม่อยากจะมีปัญหานะ ถ้าทะเลาะกันถึงขั้นแยกห้องนอน อันนี้เตือนไว้ แต่ถ้าคู่ไหนไม่มีปัญหาเรื่องความกุ๊กกิ๊กความชู้ความอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องก็โอเค สบายสบาย ต่างคนต่างเป็นความอบอุ่นให้กันและกัน เพราะว่าในมือถือตะเกียงนะ แล้วก็ต่างคนต่างเป็นหลักให้แก่กันและกัน ต่างคนต่างจับมือกันพาไปเป็นครอบครัวที่อบอุ่นจริงๆแล้วว่าถ้าไม่มีไอ้เรื่องของความเจ้าชู้ความหม้อความขี้อ่อยอะไรแบบนี้เข้ามาเกี่ยวข้องอ่ะ ชาวราศีธนูถือว่าดี แต่สำหรับคู่ไหนที่ความสัมพันธ์ยังไม่ชัดเจนอะไรในช่วงนี้ก็ ลองเงียบๆอยู่สักพักหนึ่งก่อนสิลองเงียบๆแล้วทำตัวแบบว่าเจ้าชู้ลันลาไปเรื่อยอ่ะ แล้วคุณจะรู้สึกว่าเฮ้ย การที่เรามานั่งเฝ้านั่งตามคนคนเดียวอยู่เวลาเนี้ย มันไม่สนุกเลยอ่ะ เอาเวลาไปลันลาปาร์ตี้ดีกว่า อันนี้คือคำแนะนำสำหรับคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ส่วนคนโสด ไพ่ฤาษีเนี่ย ไม่ต้องถึงขั้นไปบวชหรอก อยู่เงียบๆ สวดมนต์ไหว้พระ อยู่ใน comfort zone ฉันสะดวกแบบนี้ ฉันสบายใจแบบนี้ ฉันอยู่กับพ่อแม่ ฉันอยู่กับครอบครัว ฉันอยู่กับพี่ๆน้องๆหลานๆ ฉันสบายใจ ถ้ายังไม่พร้อม ก็อยู่คนเดียวไปก่อนสบายใจ ไพ่ฤาษีอยู่เงียบๆแบบนี้ไม่ต้องไปวุ่นวายกับใคร ไม่ต้องมีใครมาทำให้เราคิดมาก เครียดมาก กังวลมาก ก็อยู่แบบนี้ไปก่อน หรือหลายๆคนที่กำลังเรียนกำลังศึกษาอยู่ก็นะ ตั้งใจเรียนให้จบ เรื่องแฟนเอาไว้ก่อนก็ได้ หรือบางคนที่โฟกัสที่เรื่องงานก็ตั้งใจทำงาน แล้วก็อยู่กับพ่อแม่ไออุ่นจากความรักในครอบครัวเนี่ย บางทีไม่ต้องมีคู่ก็ได้สบายใจ อันนี้ก็แล้วแต่คนราศีธนูจะสะดวกเนาะ นอกนั้นก็ไม่มีปัญหาอะไรแหละ มันก็เป็นคำแนะนำคร่าวๆ แต่ถ้าใครอยากจะดูดวงส่วนตัวแบบชัดเจนไปเลยก็โปรโควิด ดูดวงความรัก 5 คำถาม 99 บาทเนาะ พิมพ์คำถามแล้วก็ส่งสลิปมาละกันใน Facebook Somma Taro ก่อนอื่นก็ต้องแชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะ แล้วความรักจะสมหวัง อ่ะ วันนี้ลาไปก่อนละกัน ขอบคุณสำหรับการติดตาม ขอบคุณสำหรับการรับชม วันนี้ส้มมาลาไปก่อน สวัสดีค่ะ